สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเนาะ วันนี้บ่าวเอก็ออกมาเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้องหลังจากเฮา อ่า พักผ่อนหรือว่าย่านฝนตกนะพี่น้อง ย่านฝนตกคนว่าพายุสิเข้าบ้านนี่ก็มื้อนี้เนาะ บ้านนี้ก็ผมบ่มีเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยแหลดเปรี้ยงๆเนาะ ก็เลยพ่นข้าวซอยหมู่อยู่บ้านแขงโพล่ะพี่น้องเอ้ย มีหลายคนก็ สิได้เบิ่งคลิปเนาะล่าสุดบ่าวเอลงไปบางอย่างนี่อ่าคลิปรถพ่นอะไรพี่น้องรถจีนนะเนาะรถจีนมันตาย หลายคนก็ถามว่า มันเสื่อมสภาพมันอันนี้อันนั้นแล้วก็มัน รถของไผเนาะรถของบ่าวอ้างหรือว่าบ่าวโลนหั่นแหละพี่น้องเจ้าของหน้าที่ บ่าวเอไปพ่นเขาซอยหั่นน่ะเนาะที่หน้าตาหล่อๆนะหั่นละเจ้าของรถ วันนี้บ่าวเอออกมาเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องมาผู้เดียว แป้งจากมื้อเช้ายังยันยังงันเพื่อสิได้โอ้ทุ ทรมานนี่ดิพี่น้องเลย นี่จะสิตาไหลทำไรแหละ เสื่อมทราบมันตาย มาสิเอาให้นะก่อนนี่ นี่ เอาซุ่มนี่นี่คนเนาะเพราะว่าบ่เอสิหาหมอง เฮ็ดหมองเมียนเขานะพี่น้องแล้วสิเอาแค่ปลานี่ เอาไปทางนั้นเด้อคือมาสิ แต่ก็จังสิฮุบไปทางนั้นเนาะเพราะว่าเอาเสียรถเข้ามาคน ต้องวางแผนพี่น้องต้องหาแบบทิศทางต้อง เกี่ยวจังไรจังไรเนาะก่อนเนาะ ไปพี่น้องไว้เป็นการเสียเวลานี่ก็ช่วยแล้วเนาะเพื่อสิแปลงจากเพื่ออันนี้แล้วบ่เอกับตุนช่วย หากระย่างออกมานี่ บ่เอตัดบางอย่างนี่พี่น้องเลย โอ้ควันแตกกลุ่ม อันนี้มันดุดเนาะ ไปไปหั่นใส่อีกบาทหนึ่ง เข่าซุปนี่พี่น้องเลี่ยนให้ไปนี่ป้าทุเป็นเกาะเป็นเกาะนี่พี่น้องเลย ตัด สูงกับพอสูง บางที่หูเป็นเกาะอยู่ สูงแห้งอันนี้จนเพียงพี่ โอ้เกือบจะเกือบจะซ้ำ ข้างเบาเอผู้ใด เกือบซ้ำบ่าพอ บางที เหงาดิพี่น้องเลย นักดีอยู่สำนี่ก็ยัง บ่ถึงขันบัด อ่าเคี้ยวว่าอันนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นเขาซองสันเราเองมาบานตื่มใส่บางน้ำถ่วมนี่พี่น้องเลย ตัวเขียวกับยีดุมตัวเดืองก็อยู่เทิงหักก็ไล่ได้ซ้ำนี่ นี่ก็น่าไอดอนนี่ดอก ซุ่มนี่ลงไปแทนนี่นี่ เป็นเกาะเป็นเกาะเวิร์ดพี่น้องมันจะไปเสียอยู่ไปเสียอยู่พูนอยู่ปลายน้ำของน้ำถ่วมรูๆพูนพี่น้อง เพราะว่าเบาเอบานแหงใส่รอบที่สองเนาะ พุยก็ใส่บ่หลายเพราะว่ายานน้ำท่วมอีกก็เลยมันมองงามทางน่ะทางนี้โอ้ยเป็นเกาะดูบางที ไปตัดไหลหนึ่งแต่ก็อีกนี่นาหนึ่งเนาะ ตั้งตัด บ่เหาะเนาะเพราะว่าลบมัน แห้งอยู่พี่น้องเลย ตัดก็อยากงากเติบแล้วเพราะว่าลบมันถังข้างหนึ่งมันสิข้างหนึ่งมาอังสิอยู่ ลมอูไปอูมาอากาศถือว่าเย็นโอเคแล้วซ้ำนี่ก็ จำได้จัก อันสุดผู้เลยว่า อาจจะหาให้ที่หาให้เนี่ยพี่น้องเลยมาตัดมาบ่แรงมามัดผู้เดียวยันบ่ไหวเนาะเพราะว่า พายุเขาว่ามื้อแรงประมาณบ่ายโมงสองโมงนี่นะเนาะสิมา เลยตัดมาไว้จัก ทำเอาจำ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาจักหาให้ซะเนาะ มัดผู้เดียวสิบ่ทันมาหาให้ให้น้อย แต่ที่มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เริ่มเกี่ยวแล้วเนาะเอ่อ ความนาไอ้ดีพี่น้องเขาอยู่นี่ นาแห้งเลย เย็นเว้ย ขณะที่ตากแดดยังเย็นจ่อยๆ ไปสิพอโตแปลงจักตัวนั้นหนึ่งแล้วก็สิลงตัดอีกวันหนึ่งเนาะทางใดที่หาให้กันสิได้เข้าเมื่อเนาะนี่ประมาณเก้าโมงแล้วพี่น้องเลยประมาณสิบสองโมงนี่สิเข้าเมื่อ แล้วก็สิบสองแล้วก็ขับกินข้าว สองแล้วก็นอนพักผ่อนหนึ่งชั่วโมง สองโมงก็ออกมาเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเลย มาเอตัด แต่ซ้ำให้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวให้นี่ แล้วก็แจ้งหันเนาะทำไรหาให้หาหกให้พี่น้อง นี่ให้เนี่ยก็ชิได้เอาละ อ๋อ แค่แดดแต่มันล่มพี่น้องเลยมันบ่แดดอยู่แต่มันล่มเนาะ มันกับบ่เมื่อยปานใด ลมแห้งแห้ง อยากตัดหลายปานใดเพราะว่ามันพายุจากพายุมัน อ๋อลม เลยเดี๋ยวมันได้หาให้จากสิเมื่อนอนนี่ก็ประมาณสิบโมงครึ่งสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้อง เพื่อได้ต้องให้อยู่ได้ว่าสิบสองโมงเนาะประมาณนี้ละ ปั๊บพี่น้อง ตัดต่อตัดต่อ ตอนนี้จักเพพี่น้องเลยจักเบาเอจักเก่าเลยเนาะมื้อเช้านี่ก็ตัดดีๆอยู่ มามาเพ โอ้ เมื่อยเด้ ความ ไอ้ดอนเรามาตัดซอยพี่น้อง พวกคนหลายๆก็ สองมื้อเช้านี่เบาเอตัดกับแป้นๆอยู่หั่นเนาะเขาเห็นเป็นหยังสี่ให้ปลายพี่น้องเลย มาเมื่อแรกมาถึงมาตัดนี่ เพสับบัน ทางนั้นไอ้ดอนแล้วตัด อยู่เนาะ เดี๋ยวเสียวแคมป่ามันเบิดบาสิตัดไว้ได้หลายมืออื่นจึงสิจ้างเข้ามามัดพี่น้อง พวกไอ้ดอนมาซอยนี่ก็พอเพซ้ำจักตัวนี้ก็โอ้ ถือเลขเลยถอยเครื่องใหม่รถนี่ สอมาชนแท้นี่ก็หาปีแล้วพี่น้องไอ้จักนี่หาหกปีละ ตั้งแต่หู แปลงแล้วแปลงอีกเที่ยวแปลงอยู่นี่ ตอนนี้ว่าเอกกำลังสิเดินทางเมื่อซื้อกระวิวเนาะพี่น้องเพราะกระวิวมันตาย นี่ อันหนึ่งแสนปลายเพื่อแสนเจ็ดผุนนั่นนี่ แสนหกแสนเจ็ดผุนอันนี้ก็แพงแพงพี่น้องเลย โอ้ กำลังสีสตาร์ทพวกพวกไอ้รอนเรามาซอยนะพี่น้อง ก็ว่าอยากสองเครื่องอยากอยากให้มันไม่ไหวเห็นนะเนาะ จักบ่าวเอกกับว่าสอ มื้อเช้านี่ก็บริสอได้พี่น้องเอ้ยตัดแปลนๆอยู่สี่หาให้ผู้เดียว พอคนมาซอยแล้วว่าตายซ้ำ ว้ารถเกียร์ นี่ วิซื้ออยู่บ้านข้ามแปลงเนาะ อ่า ขามครัว นี่แหละครัวจิ๊บบ่าวเอเนาะจิ๊บดูประตูโทรศัพท์กระเทือนกันได้เนาะ น้ำมกกี่สิมาหามัน อย่างไรจะซิบมันแหละ ตอนนี้บ่าวเอกกับมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยซื้อๆยวนข้ามแปลงเนาะ นี่อันใหม่แสนหาแสนหกนี่แหละพี่น้อง แพงอีอันน้อยๆนี่ มาทางนี้ไอ้ดอนตัดได้ ให้ปลายละให้หนึ่งกับเครื่องละ ไล่ดอกน้องนี่เนาะ ทำอยู่ ตอนนี้เขาก็ตัดได้ได้ให้เติบแล้วพี่น้องเลย หนึ่ง สอง สาม สามสี่ให้ละ มาตัดของเช้าก็อยู่พูดอยู่เทิงพูด เอาตะแคมปลาเบิ่งนี่เนาะ แต่ก็สิมาเอา สองให้อยู่นี้พี่น้องให้นี่บ่เอตัดอ่ะแต่ก็สิเรียบออกไปทางนี้เด้อนี่ แต่เจ้าหญ้าไปทางนี้เด้อขึ้นไปขึ้นอีกเนาะ พอได้เป็นทางรถพี่น้องเลย เพื่อเสริมซ้ำคำนี่ประมาณสี่โมงแล้วละสิว่าไรว่าจะ สีจักหาหกให้ จักเห็นกับมิตรสอบพี่น้องเลยของไอรอนมันกับตะกร้ามันกับกระตามันมันกับเพ่ของหมอเอนี่กับกระบิว เพื่อสิแป้งแล้วเพื่ออันนี้เล่นหันได้นี่เมื่อไอ้นี่พี่น้องไอ้เพ่นี่ อืมนี่ที่หามันเพ่แบบ ไปจะไปขอโตตัดเขาพี่น้องเลย เพราะอะไรมืออื่นเขามัดเนาะมันตัดใบได้หลาย วันนี้ไอรอนมาสวยมันนี่ ปั๊บอีกแล้วพี่น้องเลย เพราะว่าตรงนี้ของกองขี้ฝุ่นอยู่นี่ ไม่ได้เขาตัดเขาขี้ฝุ่นมันก็เข่าไปได้นี่พี่น้องไปเสกกระบิวเนาะเฮ็ดให้กระบิวตันบัดนี่ ติดบ่ได้บิดกับบ่ขึ้นเนาะสตาร์ทได้อยู่กลางตีได้อยู่แต่เด้งบ่ขึ้นเพราะว่า แบบมีของตัน หูท่อน้ำมันหรือว่าตันกระบิวนะพี่น้อง เนี่ยแหละพี่น้องเอ้ยจากจีน มีแต่แนวเพ่ใส่ทีเดียวปีเดียวกับทิม ข้อไอรอนหัน กระตามันอันนั้นคักอยู่อันนั้นสองสามล้านพู อันนี้ล้านปลายแต่ อันนี้นะพี่น้อง เที่ยวแปลงเที่ยวแปลงทูๆไถไปแต่ละปีก็เท่าไรตะซ้ำนี่ นี่นี่แหละจากจีน ถือเด็กหกโตจัด จักของไทยพี่น้องเสียงนิ่มๆฮะอันนี้ของบ่าวเอเสียงดังดังดังจนแบบหนวกหู แล้วก็ควนออกตรวจตรวจออกอู้มีแต่แนว นี่ซ้ายนี่ก็เอากระสอบมามัดเอาซ้ายตัวนี้ก็ขาด <laughs> มีแต่แนวมาเสริมประกอบ เอามาจักนี่คักนี่ก็พุ่นแดดสอดพุ่นแดดนี่ ถ้ามาตัดแบบสองจักสามสองอันนี่ ประมาณสามมือก็ได้เอาพี่น้องตัดไหนมันจะตัดฮะ ถ้ามาทั้งตัดทั้งมัดทั้งเกี่ยวนี่ก็ หามือซะหาหกมือพุ่นละ ที่ว่ามือมือแรกสิไปหาคนมามัดเนาะสิจ้างคนมามัดให้ว่าเอตัดมาได้หลาย ก็ได้ไอรอนเนี่ยมาซอยตัด กำลังแปลงแล้วบางอย่างนี่ แล้วมาติดเบิ่งมันสิได้อยู่บ่ โอ้ควันแตกพี่น้อง ตัดภาพมาตอนค่ำพี่น้องเลย ค่ำนะไอดอนเราก็กลับแล้วเนาะเพราะว่า จักเราก็มีปัญหาหลายด่างหลายพี่น้องเลย ก็ได้ เขาเมื่อก่อนเนาะนี่ก็ค่ำแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ เพิ่นสิเมื่อเบิ่งงัวเบิ่งควายเพิ่นแน่ โอเคมื้อหน้าถึงบ้านกันใหม่เพิ่นบ่มื้อนี้เฮาได้จักให้เนาะตอนแรก หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้หกให้พี่น้องเอ้ยคันจักบ่มีปัญหานี่ก็ได้หลายเติบแต่อันนี้เพราะว่า <coughs> ตอนมาหันบ่เอก็ จักบ่เอก็เพ่ก็เขาเมื่อวานมาซื้อเครื่องซื้อของอยู่ผู้ อยู่คำแปงผู้ประมาณ จักลักวะ โอ้เป็นสิบปลายกว่าลักพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ความไกล ขี่ไปขี่มาโอ้ยจะได้มาแปลงจักอีก กลับมาก็มาเบิ่งของบ่าวเออีกเบิ่งของไอรอนอีกหลายอย่างหลายเนาะ จักจีนนี่คือบ่าวเอเบาแหละพี่น้องเอ้ย <coughs> สาเหตุที่ทุกคนลาวสอบแบบมักนิยมใส่ของจีนนี่ มีอยู่สามปัญหาเนาะปัญหาหนึ่งก็คือเรื่อง เงินพี่น้อง <coughs> เพราะว่าเงินนี่เพราะว่า บางคนก็บ่มีเงินเนาะ ก็เลยไปลาวเอาอยู่ห้านจีนไปซื้อเอาของอยู่ห้านจีนมันได้ถือได้หยังแน่เนาะ บางคนมีเงินก็ใส่ของไทยแน่ ปัญหาที่สองนี่มันก็ <coughs> คือเบาเลยพี่น้องมันได้ใส่ระยะระยะสั้นก็ยามัน แต่มันถือว่าคนลาวมักแนวนี้เนาะไปผ่อนเอาไปลาวเอา หาที่สามนี่ก็ถือว่าของภาไทยนี่มันแพง คนลาวเฮามัน เฮ็ดให้ใส่หน้าขายเขาขายน้ำพี่น้องเอ้ยเขาก็บ่เป็นราคาเนาะเขาก็เลยคิดว่าโอ้ยเอาของจีนนี่ก็แนวไปไปทูๆไทยๆไปเนาะเพ่กับแป้งก็เพ่แล้วก็แล้วหากได้ใจว่าเอคันมีเงินโอ้ยเอาของไทยแล้วพี่น้องเลยมันได้จบไปโลดเนาะบ่มีหยังบัดสิแบบเพ่ใส่งานแบบ คันว่ารักษาดีๆใส่งานได้หลายปีได้พี่น้อง ไม่มาบัญยองว่าของไทยมันดี เพราะว่า อะไรมันก็แตกต่างกันไปซื้อของจีนมาใส่ พอพอสามสี่มื้อเพอีกเห็นบ่คือกระเบลนี่บ่เอไปซื้อมาราคาถือแสนปลายแสนห้าแสนหก <coughs> มาใส่ตัดได้ข้าวเดียวตันอีกละ เพอีกละ โอ้แนวนี้ละพี่น้องเลย เดี๋ยวไปเอสิเอาให้หน่อยนี้พี่น้อง ให้มันแดดจังสิได้เข้าเมื่อเนาะเพราะว่านี้ตะเวนก็ตกผู้ละอย่ามันค่ำเดี๋ยวสิมา เฮ็ดหันให้นี่อยู่เฮือนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเตรียมของเตรียมของเนาะแล้วก็แปลงจักอีกต้องได้แปลงเลยจักนี่กะ มือทำอิฐเนาะไปจักให้วะ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบได้สิบให้พี่น้องตอนเช้าหาเออตอนเช้าสี่ตอนแรกหกเนาะ ได้สิบให้พอดีมื้ออื่นท่านเรามาก็สิเอาไปทางนี่ มื้ออื่นมาเองก็สิตัดสอดป่าพุ่นเด้อ เพราะอะไรรถไถเข้ามาทางเพราะว่าทางรถไถบ่เอมาทางนี้เนาะ เอามานี่แล้วก็โคกไปนี้ บ่เอก็กองเขาอยู่พูน แล้วก็สิตัด ทางกลางนี่ขึ้นไปเลยแล้วก็เลียบลงมาทางนะแคมป่าบอกนะ คันมามีสองจักก็ถือว่าสี่มื้อเนาะพี่น้องเอาหลายๆก็สี่มื้อเนาะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็อีเมลว่าสิไปหาคนมามัดเขาซอยพี่น้องไปจ้างไปบ้านเนาะ ก็เลยอุตส่าห์แบบคุ้มตัดให้มันได้หลาย หมูเอกสิบ่มาบ่ นี่เขาว่าเขาสิมาอยู่เนาะแล้วก็เล็กน้อยต่างๆเอาแค่นบ่อาม ท่านนั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิมาซอยอยู่ เขาว่าเอาแต่แท้กับสามมื้อสี่มื้อสามมื้อพี่น้องคันคนหลายนี่ก็ถือว่าโอเคละเขามันบ่อยากงามพี่น้องเอ้ยคือไอ้รอนเราบอกคนเนี่ย มันเป็นเสือล่ามันเป็นเพียไผ่เนาะ ทั้งเสือล่าทั้งเพียไผ่นี่ละใบมันนี่ละเบาเราบอกให้เบาเอพังมา เสือล่ากินใบมันใบมันสังเคราะห์แสงบ่ได้มันหับสารโปรตีนบ่ได้หรือว่าอีหยังนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็เป็นเขาลีบเขาแม่ง เสือล่าเพียไผ่ แล้วก็น้ำท่วมอีกพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมออกเกซ้อนมันไปเบิดเนาะ มันก็เลยแบบ ความสูงของป้าโตพี่น้องเอ้ยให้ได้งามๆสูงจนอยาก เพียงข้างบ่เอเพียงบ่าบ่เอความสูงฮะ สูงซื่อๆงามซื่อๆเนาะแต่หมากบ่ไหลไปไหลปีนี้หมากรีบหลายหลายมันติ มีแต่หมากรีบๆพี่น้อง คือไอ้ร้อนน้ำเบาเนี่ยเนาะมันเป็นน้ำใบมันสังเคราะห์แสงบ่ไหลเพื่อเพียไผ่หรือว่าเสือละมันกินมันก็เฮ็ดให้แบบคือคนเฮานี่แหละพี่น้องเจ็บไข้ป่วย ก็บ่แข็งแรงเนาะแค่นี้แหละแถมบ่เอมาใส่ปุ๋ยอ่า สิบหกสาวศูนย์บ่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่บาสิเช้าสิบห้าสิบห้ามันบ่มีอยู่หานเขาเนาะ ก็เลยว่าคันสิไปซื้อหานอื่นก็บ่มีเงินซื้อเนาะก็เลย ได้ลาวเอาอยู่หั่นพี่น้องเพราะว่าปุ๋ยเบาเองเอาแต่ละเทื่อนี่เอาสองรอบเนาะเทื่อละสองเทื่อละสามสอบพอดีเป็นหกสอบลาวเอาไว้สองรอบพี่น้อง เอาผ่อนเบิดบางอย่างนี่ นี่ไม่สีลงตัดนี่เนาะ ทำเดี๋ยวให้หน่อยนี่โว้บ่หน่อยได้เลย ไปลงตัดกันเลยพี่น้องเลยคำละ ดี ค่ำละพี่น้องเอ้ย ตะเวนตกภูมืดแล้ว หมดแล้วซ้ำให้นี่พี่น้อง นั่งหนาหนึ่งเนาะ นั่งหนาเดียว สองหนาตัดสองบาท สองแถวก็แล้ว หมดแล้วซ้ำบาเสียมันแล้วกับผู้ริยานคำเพื่อสิไปเมียนเครื่องเมียนคลองอยู่เทียงอยู่นี่พี่น้องเอ้ย เพื่อสิเขาเมื่ออีกเนาะอย่ามันบ่เห็นหง ว่ารถบ่มีตา ได้สิบปลายให้ โอ้ถึงว่าใบสมควรได้พี่น้องมื้ออื่น สิบ่สอดบ่พังนะ ก็เสร็จเป็นทางรถมาก่อนเนาะ เอารถไถตัดหลายๆคนเข้ามัดอย่ามันแบกบ่ได้ รถไถออกมา นี่ก็ไอ้รอนมาซอยเนาะตอนแดงตัด เมื่อยปวดเบิดบ่า ไปพี่น้องไม่ได้สิขอโตกลับบาทก่อนเนาะคลิปนี้ก็สิมีมากมายเนาะพี่น้อง ก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง แต่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาเนาะพี่น้องที่สำคัญค่ะเพราะว่าช่วงนี้เมาเองก็โอ้ยเงินบ่ขึ้นพอเรียนพี่น้องเลย จักมันเป็นน้ำอีหยังเนาะก็ที่ว่าบิวก็ดีอยู่ เรื่องมันมุ้ยไฟลงโฆษณาให้บ่ โฆษณาก็สำคัญนะพี่น้องเลยเบิ่งโฆษณาเนาะเพราะว่า บิวขึ้นซื่อๆมุ้ยคนเบิ่งโฆษณาก็บ่ได้เงินเนาะพี่น้อง ก็ถ่ายคลิปเสียเป่าเนาะ โอ้ ใจก็ฝากทุกคนเข้าเบิ่งโฆษณาแล้วพี่น้องเอ้ยเข้าห้องนอนห้องน้ำที่เขากินน้ำก็เปิดป้าไว้ให้เนาะ ไป พอกันอีพีหน้าพอกันมื้ออื่นบาสิไปสิมาซอยว่าสิจะได้เนาะพี่น้องบ๊ายบาย